สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินไหมเธอและกินไหมเธอ Channel นะคะ นำเมนูเต้าฮวยนมสดฟรุตสลัดมาฝากค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ มาทำอะไรเย็นๆทานกันดีกว่าค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำขายได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปลองดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ เราเตรียมวัตถุดิบตามนี้นะคะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย เอาผงเจลาตินนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ ตั้งทิ้งไว้ให้เขาอิ่มตัวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราไปเตรียมในส่วนของนมสดรสจืดนะคะ ผสมกับนมข้นจืดค่ะ เราจะเอาส่วนผสมนี้นะคะ ไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ แค่พอให้เขาอุ่นๆนะคะ ต้มให้เขาอุ่นๆ แล้วเราก็ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ ทยอยใส่นะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนผงวุ้นของเราละลายให้หมดเลยนะคะ ทยอยใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ก็คนให้ละลายเน้นนะคะ ต้องคนให้เขาละลายค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเอาส่วนผสมที่เราแช่ไว้นะคะ ก็คือเจลาตินที่เราผสมน้ำไว้ให้เขาอิ่มตัวนี่นะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนคนคนนะคะ ต้มต่อประมาณ ห้า นาทีนะคะ พยายามคนนะคะ อย่าให้ผงวุ้นแล้วก็เจลาตินของเราไหม้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ และเราก็คนจนน้ำตาลทรายของเรานะคะ ละลาย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราปิดไฟค่ะ ในช่วงที่ปิดไฟนะคะ ให้เราเอาผงวานิลลาใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนี้ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราเอาไปตั้งไว้ให้อุ่นนะคะ พออุ่นๆแล้วเราก็เอาใส่ภาชนะที่จะไปกรอกค่ะ กรอกลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ กรอกสักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เทลงไปแบบนี้ค่ะ ครึ่งแก้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาผลไม้ใส่ลงไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของน้ำเชื่อมค่ะ เราจะไปเชื่อมผลไม้สักนิดนึงนะคะ ให้มีความหวานนิดหน่อยค่ะ เราก็เอาน้ำใส่น้ำตาลต้มนะคะ พอน้ำตาลละลายก็ยกลงได้เลยค่ะ ไม่ต้องทำขนาดให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ พอเรายกลงเรียบร้อยเราตั้งทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ และเราก็เอาผลไม้ต่างๆที่เราเตรียมไว้ไปแช่นะคะ วันนี้ใช้ประมาณสี่ชนิดค่ะ ก็แล้วแต่เราชอบค่ะ ชอบผลไม้ชนิดไหนก็เอามาหั่นเต๋าเล็กๆนะคะ แบบนี้ เราก็แช่น้ำเชื่อมไว้สักพักหนึ่งนะคะ คนๆๆแล้วเราก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ให้เขาเย็นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูเต้าฮวยเราเซตตัวเรียบร้อยนะคะ ก็เอาผลไม้ใส่เข้าไป เป็นหน้าของเต้าฮวยนมสดของเรานั่นเองค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เต้าฮวยที่ตั้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเขาก็เซตตัวแล้วค่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เย็นเลยค่ะ แล้วเราก็เอามาทานได้ค่ะ นี่ น่าทานไหมคะ ลองไปทำดูนะคะ ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้เต้าฮวยนมสด ที่หวานชื่นใจ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ใน Facebook แล้วก็ฝากติดตามกดติดตามนะคะ กด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ